สวัสดีครับพี่โย
ครับ
คาใจบ้าผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
พรุ่งนี้ครับไฟท์ที่ 3 กับ RWS RajadamnernWorldSeries
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของคาใจบ้าครับ
ซ้อมดีครับซ้อมดีประมาณ2-3 อาทิตย์นะซ้อมมันบอดีครับ
สองไฟท์ที่ผ่านมามี 6 แต้ม
หกแต้มครับ
ไฟท์นี้เจอกับเนซ่าวินัมมวยไทย
ได้ทราบเป็นนักมวยไทย
เกมการชกของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่คิดว่าเขาเก่งด้วยมันแต่เราแก้เกมอยู่แล้วที่ค่ายมัน ต้องดูบนเวทีพรุ่งนี้ครับ
อาวุธหลักๆที่เตรียมมา เอาลูกไหนครับ
ของเราอ่ะ
ครับ
มันน่าจะจับทีนะ
ก็คือตามเกมตามสไตล์เลยจับที
ใช่ตามสไตล์ของเราอยู่แล้ว
พรุ่งนี้คิดว่าคาใจบ้าตีถึงน็อกไหมตีน็อกไหมพรุ่งนี้
ไม่รู้ครับเราดูพรุ่งนี้ดีกว่า
แล้วคู่ชกเราเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
มีมาดมีมันชอบเตะข้างคอแบบนี้
ก็คือที่
มันออกอาวุธออกอาวุธเยอะๆมันขยันออกอาวุธด้วย
กังวลก็คือลูกเตะก้านคอ
ใช่
ก็ต้องพรุ่งนี้ต้องระวัง
ต้องระวังครับต้องระวัง
สองไฟท์ที่ผ่านมามี6แต้มแล้ว
ครับ
แล้วคู่ชกเรามีกี่แต้ม
คิดว่าสามอะ
3 แต้ม
คิดว่าสามครับ
คือพรุ่งนี้ถ้าเกิดเราแพ้ชนะก็เข้ารอบเลย
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับ
น่าจะมัน โอกาสสูงอะโอกาสเข้ารอบสูงอะแต่เราประมาทไม่ได้เราไม่ประมาทอยู่แล้วครับ
พี่โลหวังถึงแชมป์ไหมคาใจบ้า
เราคิดไฟต่อไฟครับแต่
แต่นี่ก็
เป้าหมายของเราเป็นได้แชมป์
ใกล้เข้ามาแล้วเหลือไม่กี่ไฟแล้ว
ครับครับครับ
คู่ชก ในรุ่น 150 ปอนด์ที่น่ากลัวที่สุดพี่โลคิดว่าใครน่ากลัวที่สุด
ยุทธวิชาครับ
ยอดวิชา
ครับ
ยังคงเป็นนักชกไทยยังยอดวิชา
ครับ
แล้วแดเนียลครับ
ออก เอาคมด้วยมันมีทุกลูกมันสู้ทุกลูกมันเก่งด้วยย้อนมวยด้วย
ก็คือยังยืนยันว่าจะเป็นคงยอดวิชาที่น่ากลัวอยู่
ครับ
และแดเนียลครับแดเนียล
เดี๋ยวนี้หนักกว่าด้วยมันเก่งด้วยครับ
ก็คือน่ากลัวทุกคน
หนักกว่านี่มวยรอบนี้มันเก่งทุกคนอยู่แล้วครับแต่มัน สองคนที่มัน
ที่
เก่งมันเดี๋ยวนี้ครับยุทธวิชามันโอเค
แต่ว่าคาเจบ้าก็แข็งแรงนะ
แต่มันอยาก กลุ่มเราเรามีเราแต่กลุ่มนั้นนะมันสองคนนี้เก่งด้วย มันทุกคนเก่งอยู่แล้วมันไม่ต้องมัน ทุกคนเคยต่อยกับมวยเก่งๆหลายคนแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วต้องโชกอย่างเดียว
ครับผม
คิดไม่ได้เลย
ก็คือวิธีทางมวยก็ต้องชกกัน
ใช่ต้องโชกไกลผมว่าแต่เอาเราโชกอยู่แล้ว
แล้วน้ำหนัก 150 ปอนด์น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคดีเดี๋ยวนี้ดี ทำน้ำหนักที่เราชอบโชก
ก็คือไม่มีปัญหา
ไม่ว่า
คาใจว่า เป็นไงบ้างครับ
ครับ
น้ำหนักโอเคไหม
โอเคครับ
ใครบ้าพูดไทยได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย
ใช่
มั่นใจไหมพรุ่งนี้
ผมมั่นใจครับ
คิดว่า
พรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พรุ่งนี้คิดว่าน็อกคู่ต่อสู้ได้ไหม KO ไหม
อยากชนะครับไม่รู้เคโอคะแนนอยากชนะครับ
KO ไม่ KO ไม่รู้แต่ว่าอยากชนะ
ครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ชาวบราซิลหน่อยครับ
Valeu, galera. Bom, amanhã vamos fazer mais uma guerra e ganhar mais 3 pontos, mais de 3 pontos, se Deus quiser. É nóis.
ครับผมพี่โดแปลเป็นไทยนิดนึงครับ
ขอบคุณทุกคนที่ฝากเชียร์เราตลอดนะพรุ่งนี้เรามาเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอโชคดีครับขอใจบ้าครับผมครับ
ครับ